วัยมหาวิทยาลัย ใครๆก็ว่าใช้ชีวิตยาก ชีวิตวัยรุ่นจะง่ายขึ้นในม.รังสิต เพราะสิ่งอำนวยความสะดวกที่ม.รังสิตมีทุกอย่าง ถ้าเป็นเรื่องการเดินทางก็สะดวกสบาย ที่ม.รังสิตมีคิวรถตู้ ต่อรถไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิต สเปล หรือแวะไปดูหนังที่เมเจอร์ก็ไปได้ง่ายๆ หรือจะใช้บริการรถสองแถวก็ได้ ไปส่งถึงหน้าปากซอยเมืองเอกเลย หรือถ้าใครต้องการความสะดวกรวดเร็ว ก็ยังมีวินมอเตอร์ไซค์ให้เลือกซ้อน ส่วนภายในมหาวิทยาลัย ก็มีรถกอล์ฟที่เวียนจอดป้ายทั้งวัน ที่สำคัญรถกอล์ฟฟรี ก็นั่งวนชมวิวกันไปเลย นอกจากนี้ที่ม.รังสิตยังมีร้านค้าและร้านอาหารให้เลือกชิมมากมาย ทั้งอาหารไทยและนานาชาติ ก็ถ้าเรียนเจ็ดวันก็เจ็ดเมนูกันไปเลย ส่วนเครื่องดื่มชากาแฟนมสด ล้มไปทางไหนก็เจอ เพราะมีทุกตึก ส่วนร้านค้าอยากได้อะไรที่ม.รังสิตมีหมด ทั้งบุ๊กเซ็นเตอร์ ร้านแว่น ร้านยา อาร์ บี เอส Mart ก็มี หรือถ้าใครชอบนั่งชิล นั่งเล่นแบบปล่อยใจ ก็มีที่ให้นั่งเล่นเพียบ ทั้งบริเวณหน้าตึกหนึ่ง หน้าตึกสาม อัฒจันทร์ตรงพระศรี Dream Space และเกาะกลางน้ำ สำหรับใครที่มาเรียนมหาวิทยาลัยแล้วเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพ ที่นี่ก็มีคลินิกรักษาโรคทั่วไป คลินิกทันตกรรม คลินิกกายภาพ คลินิกแพทย์แผนไทย แล้วก็มีหมวดสุขภาพจิตด้วยนะ ใครที่เครียด ท้อ เหนื่อย รู้สึกว่าตัวเองไม่โอ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้เลย และนอกจากนี้ก็ยังมีคลินิกเลิกบุหรี่ด้วยนะ ไงอะ healthy สุดๆ หรือถ้าใครที่อยากมีสุขภาพร่างกายแบบ fit and firm ที่นี่มีฟิตเนสที่มีเครื่องเล่นให้เลือกเยอะแยะมากมาย ทั้งสระว่ายน้ำ สนามเทนนิส สนามแบดมินตัน สนามวอลเลย์บอล โต๊ะปิงปอง สนามบาสเกตบอลทั้งนอกอาคารและในอาคาร ลู่วิ่งสีฟ้าสดใส ที่วิ่งก็ดี ถ่ายรูปก็สวย มีให้ขนาดนี้ ถ้ากลับไปแล้วไม่เอวยี่สิบ ก็ให้มันรู้ไป ที่ม.รังสิต ดูแลทั้งการเรียน การใช้ชีวิต เพราะเราถือว่านักศึกษาก็คือหนึ่งในครอบครัวของเรา มาเป็นครอบครัวม.รังสิตกันนะ